สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับตูนนะคะวรารัตน์สิริไพรวันกองสื่อสารองค์กรค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่ออสนะคะปิยพรสายสุดกองสื่อสารองค์กรค่ะ
ค่ะเราสองคนก็จะมาพบกับพนักงานยาสูบเป็นประจำทุกเช้านะคะก่อนเริ่มต้นทำงานกับรายการห้องข่าวรับอรุณค่ะวันนี้เราพบกันในวันพุธที่
ค่ะ ค่ะ
17 กุมภาพันธ์ 2559 แล้วก็เราเริ่มต้นรายการกันด้วยเพลงโรงงานคุณธรรมค่ะพี่ออส
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเพลงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดแต่งเพลงในโครงการยาสูบไทยไร้คอร์รัปชันนั่นเองค่ะ
ค่ะ ฟังแล้วรู้สึกเหมือน
ฮึกเหิมไหมคะ
ฮึกเหิม <laughs> วันนี้เป็นวันที่เราร่วมกันรณรงค์เนาะยาสูบไทยไร้คอร์รัปชันแล้วก็ร่วมเชิญชวนทุกท่านใส่เสื้อสีแดงนะคะ
ค่ะ ค่ะ แดง
แดงเพื่อที่จะ
เป็นสัญลักษณ์นะคะ
ยืนยัน ค่ะว่าเราเป็นคนยาสูบที่ไม่เอาคอร์รัปชัน
ใช่ ถูกต้องค่ะบ้านเราไม่ต้อนรับคนโกงนะคะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีแดงทุกวันพุธนะคะ
นะ อ่าฮะ ตามคอนเซ็ปต์ ค่ะ อ่าฮะ
และข่าวแรกที่เราจะนำมาอัปเดตกันในวันนี้ค่ะพี่ออสก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านคอร์รัปชันเช่นเดียวกันเข้ากับบรรยากาศของเพลงในวันนี้แล้วก็
ค่ะ เข้ากับวันนี้เลย ใช่
วันพุธสีแดงของเราในวันนี้ด้วยนะคะเป็นข่าวจากกรมบัญชีกลางค่ะทางด้านของกรมบัญชีกลางก็เตรียมดันพรบเบิกจ่ายงบเพื่อลดการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานราชการค่ะเรื่องนี้ก็เปิดเผยโดยคุณมนัสแจ่มเวหาอธิบดีกรมบัญชีกลางบอกว่า
<chuckles> ค่ะ
มีการสรุปร่างพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐร่วมกับนายมาตินฮาร์ตแฮนเซนรองผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติสำนักงานประเทศไทยค่ะบอกว่าทางกรมบัญชีกลางแล้วก็ UNDP ซึ่งเป็นองค์กรเพื่อการพัฒนาภายใต้องค์การสหประชาชาติได้ร่วมกันกำหนดนโยบายกฎระเบียบที่จำเป็นและมาตรการในการจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะโดยที่ UNDP จะสนับสนุนเรานะคะในเรื่องของความรู้ความชำนาญและแนวทางปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมาตรฐานสากลค่ะและเพื่อให้รูปแบบการจัดซื้อจัดจ้างของไทยเป็นไปตามแนวทางที่เป็นมาตรฐานสากล ทางกรมบัญชีกลางก็เลยกำหนดเป้าหมายพรบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเอาไว้ดังนี้ค่ะ 1. ปรับปรุงกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐให้เป็นสากลแล้วก็สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติระดับนานาชาติ 2. พัฒนากรมบัญชีกลางในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักที่กำกับด้านการจัดซื้อจัดจ้างให้มีศักยภาพและรองรับพรบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ 3. ยกระดับวิชาชีพและยุทธศาสตร์การสร้างวิชาชีพด้านการจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งนี้ค่ะพรบดังกล่าวจะนำมาใช้แทนระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะโดยกรมบัญชีกลางได้พัฒนาระบบจัดซื้อจัดจ้างให้มีความโปร่งใสทันสมัยและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องได้แก่การพัฒนาระบบการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยได้ใช้ครั้งแรกไปเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนธันวาคมปลายปีที่แล้วนะคะทั้งหมดมี2วิธีวิธีแรกก็คือการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-bidding ซึ่งมีมูลค่าเกิน2ล้านบาทก็ประหยัดเงินงบประมาณไปได้ 31,000 ล้านบาทเลยค่ะพี่ออส
เยอะมาก
ค่ะจากงบทั้งหมด 300,000 กว่าล้านบาทนะคะ
ทำให้เหลือเงินเยอะเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็อันที่2ก็คือการประมูลด้วยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-market นะคะอันนี้ประหยัดงบการซื้อกระดาษแฟ้มเอกสารแล้วก็ตลับผงหมึกได้ถึง48ล้านบาท
อือฮึ
นะคะจากงบ276ล้านบาทค่ะ
ค่ะ อือฮึก็ทำไม่ต้องหน่วยงานอื่นเนาะเห็นของเราก็ชัดเจนมากอย่างที่เราเซ็นสัญญาเรื่องซื้อเครื่องจักรไปแล้วเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านอยสผู้อำนวยการยาสูบของเราก็บอกเนาะว่า
ค่ะ
เราจากการที่เราซื้อสินค้าซื้อเครื่องจักรโดยผ่าน
แล้วก็มีการลดต้นทุน่
ใช ผ่าน MOU มันทำให้เราซื้อสินค้าได้ถูกกว่าปกติมี่เงินเหลือมาให้พนักงานเราในการซื้อ
ค่ะ ใช ค่ะ เพิ่มสวัสดิการ
เพิ่มสวัสดิการได้ใช่แล้วอ่ะฮะ
ให้กับพนักงานนะคะ นอกจากนี้ค่ะพี่ออสคุณมนัสแจ่มเวหายังบอกอีกด้วยนะคะว่าทางกรมบัญชีกลางเนี่ยหวังว่าพรบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐจะเป็นกฎหมายสำคัญที่ช่วยลดการทุจริตให้แก่ภาคราชการได้เนื่องจากเป็นการยกระดับจากระเบียบสำนักนายกให้เป็นกฎหมายระดับพรบนะคะโดยใช้กรอบแนวคิดกฎหมายต่างประเทศมาเป็นต้นแบบโดยการยกร่างพรบขณะนี้ก็อยู่ในการพิจารณาของสนช.คาดว่าจะผ่านเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะทั้งนี้กฎหมายใหม่ก็จะมีบทลงโทษที่รุนแรงขึ้นนะคะโดยเพิ่มโทษอาญาจำคุก1เดือนถึง10ปีปรับ 40,000 บาทถึง 400,000 บาทด้วยจากเดิมซึ่งมีเฉพาะโทษทางวินัยแล้วก็ความรับผิดทางแพ่งเท่านั้นค่ะ
เห็นไหมทุกคนก็จะได้กลัวเนาะไม่กล้า
ใช่ค่ะ
ค่ะมาตรการนี้ออกมาปุ๊บหน่วยงานก็จะเหลือเงินมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ฮะประเทศชาติก็มีเงินไปพัฒนาในด้านอื่น
ถูกต้องค่ะก็ถือเป็นต้นแบบองค์กรคอร์รัปชันเหมือนโรงงานยาสูบของเราต้านคอร์รัปชัน
ค่ะ เราทำได้ด้วยนะคะเราเป็นองค์กรที่เข้าไปอยู่ในการทำ
ใช่ค่ะ
MOU แล้วก็ต้านคอร์รัปชันแล้วสามารถทำได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นักขายให้ความสนใจเราพอสมควร
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคของพี่ออสก็จะมีเรื่องของการซื้อของออนไลน์ทำยังไงไม่ให้ถูกหลอก
อา
หลายคนเห็นไหมเราจะเข้าไปส่องในเฟซแล้วเดี๋ยวซื้อขายกัน
ค่ะ
ทางออนไลน์กัน
เดี๋ยวนี้ซื้อง่ายขายคล่องค่ะทางออน่ไลน์
ใช แล้วก็โอนเงินกันเร็วมาก e-banking โดยที่บางทีใช้อารมณ์ในการซื้อโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบเลยว่าสินค้านั้นเป็นแหล่งที่มาของสินค้าที่เราอยากจะได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มายังไงแล้วก็เราจะได้ของไหมเมื่อเราโอนเงินให้เขาแล้วหรือเราจ่ายเงินแล้วนะคะเราลองมาดูว่ามีวิธีการยังไงที่ทำให้เราซื้อของแล้วเราไม่ถูกหลอก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แบบสมมุติว่านะคะการซื้อของเนี่ยมันมีหลายประเภทมากที่เราจะต้องเลือกอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยแค่คลิกอย่างที่บอกที่สมาร์ทโฟนโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เราทำบ่อยครั้งมากขั้นแรกนะคะที่เราแนะนำก็คือว่าควรเลือกเว็บไซต์สินค้าที่เราต้องการซื้อเนี่ยว่าเป็นที่นิยมเป็นที่ยอมรับหรือไม่นะคะแล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่มีมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยมีที่ตั้งบริษัทหรือร้านค้าที่แน่นอนหากเกิดปัญหาจากการสั่งสินค้าสามารถติดตามเพื่อดำเนินการแก้ไขได้ง่ายมีระบบการจ่ายเงินและการส่งสินค้าที่ปลอดภัยมีนโยบายคืนสินค้าและคืนเงินที่เป็นมาตรฐานอันนี้สำคัญเลยนะคะถ้าเว็บไซต์ที่ไม่มาตรฐานมันจะไม่รู้ที่มาที่ไป
ค่ะ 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 เว็บไซต์เถื่อนอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่สำหรับสินค้าออนไลน์จากพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่โพสต์ขายตาม Facebook ตามโพสต์ใช่ค่ะขายสินค้าเองตามโซเชียลมีเดียต่างๆส่วนใหญ่ไม่ได้จดทะเบียนกันการค้ากับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์อาจทำให้เกิดปัญหาในการติดตามเวลาเกิดปัญหาในการซื้อสินค้ารวมทั้งอาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาด้วยโดยที่ผู้ซื้อยากต่อการตรวจสอบนะคะ
Instagram <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราซื้อสินค้าออนไลน์ในโซเชียลมีเดียต้องมีวิธีการตรวจสอบอย่างเช่นเลือกซื้อกับสินค้ากับผู้ขายที่แสดงตัวตนชัดเจนมีการเปิดเผยหลักฐานบัตรประชาชนที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้
ค่ะ
นะคะดูประวัติการซื้อขายก่อนหน้าว่ามีการซื้อขายประวัติเป็นอย่างไรเช่นสินค้ามีปัญหาไหมหรือส่งของไม่ตรงเวลาดูได้จากการแสดงความคิดเห็นของลูกค้ารายอื่นๆที่ซื้อสินค้ากับรายเนี้ยที่เรากำลังสนใจเนี่ยอยู่ในหน้า
ค่ะ
Facebook ของเขานะคะหรือนำชื่อผู้ขายชื่อร้านค้าไปลอง search หาใน Google
ค่ะ
ปะโกตอบเราได้ทุกอย่างนะคะ
ใช่ <chuckles>
ใครไม่พอใจอะไรก็ลงไปนะมันก็จะมีคอลัมน์ต่างๆให้เราศึกษานะคะต่อไปขอดูรูปถ่ายสินค้าตัวจริงขอดูภาพมุมต่างๆของสินค้าให้มากที่สุดสอบถามตำหนิต่างๆของสินค้าจากผู้ขายให้ชัดก่อนตัดสินใจซื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะขอหลักฐานการส่งเช่นใบเสร็จจากไปรษณีย์เพื่อยืนยันว่ามีสินค้าจริง บันทึกการสนทนาการซื้อขายบนโซเชียลมีเดียเก็บไว้เป็นหลักฐานเมื่อเกิดปัญหา
ค่ะ
นะคะควรบันทึกภาพหน้าเพจร้านสินค้าที่เราสนใจนะคะใน Facebook หรือข้อความโพสต์ขายสินค้าบนโซเชียลมีเดียเก็บไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานเมื่อเกิดปัญหาเพราะบ่อยครั้งที่ผู้ขายตั้งใจ หลอกลวงและปิดหน้าเพจ Facebook ไปเฉยๆเลย
อืม
ลบตัวเองทิ้งไปเฉยๆเลย เมื่อถูกโกงเราจะไม่สามารถติดตามอะไรได้เลย
ค่ะ
นะคะ ใครอยากรู้หรือมีความรู้เรื่องการซื้อสินค้าออนไลน์ สามารถสอบถามข้อมูลเรื่องผู้บริโภคสอบถามได้ที่นิตยสารฉลาดซื้อ
ค่ะ
www.chaladsuer.com หรือ www.facebook.com หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 02 248 3737 นะคะ
อืมค่ะ
เราก็แอบส่องบ่อยๆ
<chuckles> ใช่ค่ะ ถ้ายังไงใครฟังไม่ทันสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมที่กองสื่อสารอ่งค์กรได้สำหรับหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เว็บไซต์นะคะในการตรวจสอบ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ว่าหลายๆหลายๆท่านพนักงานของเราก็ใช้ช่องทางในการขายสินค้า
ใช
แล้วก็
่
เหมือนกับเป็นรายได้เสริมที่ทำได้ดีพอสมควรจากที่พี่ออสทราบมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อเราซื่อสัตย์กับลูกค้า ในอนาคตมันก็จะเป็นการบอกต่อ แล้วก็ลูกค้าก็จะซื้อกับเราบ่อยๆน้องน้องหลายๆคนที่รู้จักเนี่ยเขาส่งของเนี่ยทางไปรษณีย์จนไปรษณีย์มารับเขาถึงที่อ่ะ
ค่ะ <chuckles>
อันนั้นก็เป
เปิด member กับไปรษณีย์ได้เลย <chuckles>
็น ใช่เลย สมัยนี้ไปรษณีย์ก็ก้าวไกลมากนะคะเออทำแล้วก็โอเคทำแล้วมีรายได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาถึงข่าวต่อไปนะคะพี่ออสมากันเรื่องสุขภาพกันบ้างพูดถึงเรื่องไข้เลือดออกเนี่ยประเทศไทยของเราเริ่มมาตื่นตัวกันอีกครั้งหลังจากที่
ค่ะ พี่ปอของเรา
พี่ปอทฤษฎี ดาราช่อง3 นะคะซึ่งเสียชีวิต
เสียชีวิตค่ะ
ด้วยโรคไข้เลือดออกนะคะเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
เราก็กลัวๆ ค่ะ
ค่ะเราก็กลัวๆตื่นตัวกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็เป็นข่าวดีสำหรับโรคไข้เลือดออกค่ะเนื่องจากว่าทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเขาเตรียมที่จะขึ้นทะเบียนวัคซีนไข้เลือดออกแล้วค่ะ
<chuckles> โอ้แปลว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นไข้เลือดออกไหม
จะไม่ 100% ค่ะ
อ่าฮะฟังกันดูค่ะ
ไม่ 100% นะคะต้องลองฟังข่าวนี้นะคะทางด้านของนายแพทย์จรุงเมืองชนะผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติบอกว่าขณะนี้วัคซีนไข้เลือดออกกำลังอยู่ระหว่างขอขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ซึ่งประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นสามารถป้องกันไข้เลือดออกได้ประมาณ60%ค่ะพี่ออส
อืมก็ยังดีค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆหากมี100คนเนี่ยก็จะมี60คนที่วัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกได้
ค่ะ
ส่วนที่เหลืออีก40คนล่ะคะ
<chuckles> ต้องดู
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลค่ะเนื่องจากวัคซีนดังกล่าวยังมีประสิทธิภาพช่วยลดความรุนแรงของโรคได้อีก80%ค่ะ
ค่ะ
โดยการฉีดวัคซีนเขาจะใช้3เข็มในกลุ่มอายุ 9 ถึง 45 ปีค่ะเพราะช่วงอายุที่ต่ำกว่า 9 ปีเนี่ยประสิทธิภาพจะยังไม่ชัดมากส่วนในกลุ่มอายุมากกว่า 45 ปีก็ยังไม่มีข้อมูลวิจัยค่ะอย่างไรก็ตามเรื่องของวัคซีนไข้เลือดออกนั้นถือเป็นวัคซีนที่อยู่ในแผนวาระแห่งชาติด้านวัคซีนและเป็นวัคซีนที่ได้รับการสนับสนุนการวิจัยตั้งแต่ต้นน้ำค่ะเพื่อให้สามารถนำไปผลิตในเชิงอุตสาหกรรมได้ ทางด้านของนายแพทย์บุญชัยสมบูรณ์สุขเลขาธิการอย.บอกว่าขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ส่งความเห็นเกี่ยวกับวัคซีนไข้เลือดออกมาแล้วรอเพียงความเห็นจากส่วนอื่นหากครบแล้วก็จะเสนอต่อคณะอนุกรรมการด้านชีววัตถุพิจารณาต่อไปค่ะหากอนุมัติก็จะเสนอต่อคณะกรรมการอย.ชุดใหญ่เพื่ออนุมัติแล้วก็ขึ้นทะเบียนได้ทันทีค่ะ
อือหือสบายใจขึ้น
ถือเป็นข่าวดีในวงการแพทย์ของเรานะคะแต่พูดถึงเรื่องของโรคไข้เลือดออกเนี่ยถึงแม้จะมีวัคซีนแล้วในเรื่องของการป้องกันเราก็ไม่ควรละเลยนะคะ
ค่ะ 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 ต้องระวังค่ะ
ใช่ค่ะยุงลายคือพาหะสำคัญของโรคไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ใช่ ก็ รณรงค์
รณรงค์แล้วก็ป้องกัน
แต่ก่อนเรารู้สึกว่าโอ๊ยเด็กเล็กต้องระวังยุงอย่างเดียวพอพี่ปอเป็นไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วค่ะ ตื่นตัวกันทั้งประเทศเลยนะคะ
ใช่ เราต้องระวังนะคะอยู่บ้านก็ตรงไหนมีน้ำคงน้ำขังก็พยายามเท
ใช่ค่ะ ใช่ระมัดระวังเรื่องลูกน้ำยุงลายนะคะ
ใช่ ค่ะดูแลตัวเองนะคะอะไรที่มันจะต้องดูแลตัวเองในเขาเรียกว่าพื้นฐาน
เบื้องต้น ค่ะ
เบื้องต้นพื้นฐานเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนแล้วก็ส่วนในเรื่องอื่นที่มันเกินการควบคุมก็ต้องพึ่งพาอาศัยแพทย์ก็ต้องถึงค่อยไปว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนของพี่ออดก็มีข่าวที่อยากจะมาเล่าเนื่องจากว่าทำไมถึงได้ดึงเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเมื่อมีโอกาสเพราะว่าคนใกล้ตัวซึ่งเป็นญาติสนิทนะคะเราเดินทางไปที่เมียนมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกิด กลับมาซึ่งอายุ50แข็งแรงมากแข็งแรงมากกลับมาแล้วมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเข้าโรงพยาบาลไป3อาทิตย์ ก็ให้ยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกิดจากสาธารณสุขพื้นฐานของบ้านใกล้เรือนเคียงของเราที่อาจจะยังไม่สะอาดเป็นจังหวะที่เราไปเจอ
ค่ะ ค่ะ
นะคะไปเจอแล้วก็ไปสัมผัสพอดีก็ทำให้ติดเชื้อนั้นมาซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองจะไปสัมผัสเชื้อเหล่านั้นได้อย่างไร
ค่ะ
นะคะอันนั้นก็เป็นอันนั้นเดี๋ยวพี่ออสจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่มาที่ไปของโรคคืออะไรแต่ณวันนี้เขาก็ยังไม่หายเผอิญว่านะคะมีเมื่อเช้าฟังข่าวในวิทยุพอดีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
โรคของเพื่อนบ้านของเราเนี่ยที่กำลังระบาดเพราะฉะนั้นเราต้อง
ค่ะ
ใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศในบ้านใกล้เรือนเคียงต้องรู้นิดนึงว่าตอนนี้ประเทศเขาเป็นยังไงสาธารณสุขพื้นฐานของเขาอาจจะยังไม่เจริญเท่าเรา
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านเราหายไปละอย่างโรคโปลิโอที่กำลังจะเล่าให้ฟัง
อ๋อค่ะ
บ้านเราไม่มีมาตั้ง 10 กว่าปีแล้วแต่บ้านเขามีพอบ้านเขามีมันมีโอกาสที่จะติดมาถึงบ้านเรานะคะอย่างนายแพทย์อำนวยกาจินะอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
ไม่มีแล้ว ค่ะ มีโอกาสติดได้
มีการระบาดของเชื้อโปลิโอสายพันธุ์วัคซีนกลายพันธุ์ในประเทศเพื่อนบ้านที่มีประเทศสปป.ลาวแล้วก็เมียนมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีการระบาดอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
จนสปป.ลาวประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขประจำชาติของเขาเลย
ค่ะ
ภายหลังที่มีการประกาศในภาวะฉุกเฉินของสปป.ลาวนะคะเขามีมาตรการออกมา2มาตรการนะคะใครจะไปลาวตอนนี้สปป.ลาวฟังไว้นะคะก็คือ 1. พำนักในสปป.ลาวท่านต้องฉีดวัคซีนโปลิโออย่างน้อย1เดือนก่อนเดินทางออกนอกประเทศ
โปลิโอ ค่ะ
นะคะ 2. ก่อนจะไปถึงสปป.ลาวนะคะแล้วก็พำนักอยู่ในสปป.ลาว1เดือนขึ้นไปต้องได้รับวัคซีนก่อนเข้าประเทศทั้งในรัฐบาลของสปป.ลาว ก็ตามหรือของประเทศไทยก็ตามหรือประเทศอื่นที่จะเข้าไปคุณต้องฉีดวัคซีน
ค่ะ ฉีดวัคซีนก่อน
ดีที่สุด
ค่ะ
มาเข็มละไม่กี่บาทแต่เรามั่นใจว่าป้องกันใช่ใช่แล้วที่สำคัญสปป.ลาวมีหนังสือจากกระทรวงของเขาเองนะคะกระทรวงต่างประเทศมาถึงกระทรวงต่างประเทศของประเทศไทย
ป้องกันไว้ก่อน ค่ะ ค่ะ
ให้แจ้งกระทรวงมหาดไทยและให้เราแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดทราบและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามมาตรฐานของสปป.ลาวที่เขาแจ้งเรามาก็เป็นข้อดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันประเทศไทยแม้จะปลอดจากโรคโปลิโอมาแล้ว18ปีแต่อยู่ในสถานะที่มีความเสี่ยงเพราะประเทศเพื่อนบ้านของเรา
อืม รอบตัวเราเป็นกันหมด
ยังเป็นกันอยู่
ค่ะ
ชายแดนเราติดกับเขามีโอกาสมันเดินเข้าเดินออกแม้กระทั่ง
แล้วเราอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะคะ
ใช้แรงงานเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ
ค่ะ
เอามาติดเราหรือเปล่าเพื่อความมั่นใจนะคะฉีดวัคซีนป้องกันกันก่อนนะคะแล้วก็ของเรามาตรการป้องกันโปลิโอเนี่ยรัฐบาลมี3ด้าน
ค่ะ
เร่งควบคุมวัคซีนในเด็กหากพื้นที่ใดมีความครอบคลุมของวัคซีนน้อยกว่า90ให้เร่งติดตามให้เด็กได้รับวัคซีนโดยครบถ้วน
ค่ะ
นะคะข้อ2เสริมความเข้มแข็งของระบบเฝ้าระวังผู้ป่วยอาการอัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนแรงปวกเปียกฉับพลันโดยการแจ้งเตือนบุคลากรทางการแพทย์ของ สาธารณสุขของพื้นที่นั้นๆนะคะที่อยู่ใกล้ชายแดนรวมทั้งเร่งรัดการค้นหาผู้ป่วยเขาเรียกว่าเชิงรุก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ 3. จัดให้มีกลไกติดตามระดับจังหวัดกระทรวงสาธารณสุขอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง
ค่ะ
เรา คนไทยต้องทำยังไงมีส่วนร่วมทำยังไง 1. นะคะให้นำบุตรหลานของเราเนี่ยค่ะ ไปรับวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอกันซะโดยตั้งแต่วันที่1ธันวาคม2558ที่ผ่านมาบุตรหลานของท่านใดที่มีอายุนะคะตั้งแต่4เดือนต้องฉีดวัคซีนเพิ่มเติม
ค่ะ อา ค่ะ
รวมทั้งท่านจะได้รับวัคซีนโปลิโอชนิดกินตามกำหนดเดิมที่อายุ2เดือน4เดือน6เดือน18เดือนและ4ปีการเจ็บตัวเพิ่ม1ครั้งถือว่าคุ้มค่าเพราะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันลูกหลานของท่านให้ปลอดภัยจากโรคโปลิโอที่อาจแพร่กระจายมาจากประเทศอื่น
ค่ะ
นะคะท่านใดสงสัยนะคะแล้วก็รู้สึกกลัวก็โทรไปสอบถามที่กรมควบคุมโรคนะคะโทร 1422 นายแพทย์อำนวยท่านฝากมาบอกนะคะกองสื่อสารก็บอกต่อ
เป็นข่าวดี ข่าวดีเลยนะคะใครที่มีบุตรหลานนะคะ
นะคะอันนี้ถ้า ใช่ถ้าไม่เจอกับญาติคนใกล้ตัวเราจะไม่รู้เลยว่ารอบบ้านเราเขายังไม่เจริญเรื่องสาธารณสุขพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
ถึงเราจะเจริญแต่แรงงานเมียนมาแรงงานจาก
เข้าออกกันอยู่บ่อย
เยอะมากนะคะเขามาปรุงอาหารให้เราทานเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเป็นพาหะนำโรคนั้นหรือเปล่า
ๆค่ะ เป็นพาหะนำเชื้อโรคนี้มาหรือเปล่า
ร่างกายเราอ่อนแอพอดีเพราะฉะนั้นแนะนำว่าวัคซีนอะไรที่สามารถป้องกันเราได้วันนี้ไปฉีดซะ
ใช่อย่างที่คุณหมอบอกเจ็บตัวอีกครั้งเดียวเข็ม่เดียว
นะคะ ใช อันนี้ก็เริ่ม
นิดเดียว <chuckles>
<laughs> กลัวก็กลัวแต่ก็ต้องไปฉีดนะคะค่ะ
ใช่ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารแล้วก็สาระที่เป็นประโยชน์นะคะซึ่งตูนกับพี่ออสนำมาฝากเพื่อนๆพนักงานยาสูบในเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านยังคงสามารถติดตามอ่านข่าวสารที่เกี่ยวกับโรงงานยาสูบเพิ่มเติมได้ทางระบบอินทราเน็ตและ Facebook บ้านเราชาวยาสูบค่ะรวมไปถึงรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางระบบอินทราเน็ตเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะส่วนท่านใดมีข่าวฝากมาเล่านะคะหรือสนใจมาเล่าข่าวทุกเช้ากับเรานะคะติดต่อมาที่กองสื่อสารองค์กรค่ะ2251ค่ะสำหรับวันนี้พี่ออสกับน้องตูน
ค่ะ
ลาไปก่อนเนาะค่ะขอให้มีความสุขกับการทำงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ